สวัสดีครับสำหรับในตอนนี้นะครับเรามาเรียนรู้วิธีการ setup ตัว interface ของ Lightroom นะครับให้เป็นในแบบฉบับของเราที่ไม่เหมือนใครนะครับมีอยู่ สอง จุดด้วยกันนะครับ คือบริเวณที่อยู่มุมซ้ายมือบนสุดนะครับ เราเรียกว่า Identity Plate นะครับ กับบริเวณตรงนี้เรียกว่า End Mark Panel นะครับเรามาดูกันว่าเราจะเซตยังไงนะครับ ไปที่เมนู Lightroom นะครับ แล้วเลือก Identity Plate Setup นะครับ หลังจากเข้ามาก็จะมี Windows ที่เป็น Identity Plate Editor ขึ้นมานะครับ ถ้าเราจะใช้ Custom เราก็ติ๊ก Enable ตรง Custom Identity Plate นะครับ ผมก็ใส่ไป Mysimply Photography นะครับ เราสามารถเลือกสีเลือกฟอนต์ตามขนาดที่เราต้องการได้นะครับ ผมจะลองเป็นตัวนี้ดู อ่า เนี่ยครับ เราสามารถเลือกได้ อ่า สมมุติผมพึงพอใจ ฟอนต์ประมาณนี้นะครับ แล้วตรงบริเวณที่เป็น Module Picker เนี่ยเราก็สามารถปรับฟอนต์ได้เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าดูแล้วเนี่ยอยากให้ฟอนต์ตัวมันใหญ่แล้วก็ดูอ่านง่ายๆเลือกสักสิบแปดอ่าสี่สิบแปดโอ้ใหญ่มากเลยนะครับ ลองปรับดูนะครับตามความพึงพอใจนะครับอีกส่วนหนึ่งของตรง Identity Plate เนี่ยเราสามารถที่จะใช้กราฟิกได้นะครับ ซึ่งความสูงของมันนะครับเขา fix อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ความยาวก็แล้วแต่นะครับ เราเลือกอที่มันเป็น transparency เพื่อที่มันจะได้เห็นทะลุไปถึงพื้น background นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น พี เอ็น จี ไฟล์นะครับ แล้วก็เซตให้มันเป็น transparent อ่า มันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลองกดโอเคดู อ่า ตัว Identity Plate ของเราก็จะได้อย่างที่เราต้องการนะครับ ตัวฟอนต์ตรง Module Picker ก็สวยงามอย่างที่เราต้องการนะครับ ทีนี้มาดู End Panel Mark บ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมี default มาให้เรานะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นลายแบบไหนนะครับสมมติใบไม้นะครับ เลือกเอาตามความพึงพอใจนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะทำภาพเองแล้วก็เอาไปใส่ไว้นะครับ โดยการที่เราก็ไปที่ go to panel end mark folder นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมได้ทำโลโก้อันหนึ่งเอาไว้แล้วนะครับ เป็น พี เอ็น จี เหมือนกันทำเป็น transparent เหมือนกันนะครับ พอเอามาใส่ไว้แล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยพอเราคลิกเข้าไปที่บริเวณตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่า เรียบร้อย ในตอนนี้เป็นการเซตรูปแบบของ Adobe Photoshop Lightroom ในแบบฉบับของที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมทำเป็นในแบบฉบับของ Two How นะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามในตอนต่อไปกันต่อนะครับ สวัสดีครับ